คุณเคยพยายามจูงใจตัวเองด้วยรางวัลไหมครับ คุณบอกตัวเองว่า ถ้าฉันทำงานนี้เสร็จ ฉันจะซื้อสิ่งนั้น หรือถ้าฉันทำได้ตามเป้าหมาย ฉันจะได้รับโบนัสก้อนใหญ่ นี่คือหลักการของรางวัลภายนอก หรือที่เรียกว่าระบบแครอทและไม้เท้า The Carrot and Stick โลกแห่งธุรกิจ การศึกษา และแม้แต่การพัฒนาตนเอง ต่างก็ใช้ระบบนี้มานานหลายศตวรรษ เราเชื่อว่าสิ่งเดียวที่ทำให้มนุษย์ทำในสิ่งที่ยาก คือสิ่งล่อใจภายนอก ไม่ว่าจะเป็นเงิน อำนาจ หรือคำชม แต่ผมจะเปิดเผยงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่น่าตกใจว่าสำหรับงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ การแก้ปัญหาที่ซับซ้อน และการทำงานเชิงลึก ระบบรางวัลภายนอกนั้นไม่เพียงแต่ล้มเหลวเท่านั้น แต่มันยังทำลายประสิทธิภาพและความสุขในระยะยาวของคุณอีกด้วย นักวิจัยพบว่าเมื่อเราผูกรางวัลภายนอกเข้ากับงานที่ต้องใช้สติปัญญา ความคิดสร้างสรรค์ของเราจะลดลง การคิดแบบยืดหยุ่นจะหายไป และเราจะมองเห็นทางออกของปัญหาน้อยลง เงินและโบนัสทำให้เรามุ่งความสนใจไปที่รางวัล ไม่ใช่ตัวงาน Daniel H. Pink นักทฤษฎีผู้ทรงอิทธิพล ได้พิสูจน์แล้วว่า ในยุคปัจจุบันนี้ แรงขับเคลื่อนที่แท้จริงที่สร้างความสำเร็จและนวัตกรรมระดับโลก คือแรงขับเคลื่อนภายใน หรือ Intrinsic Motivation การเข้าใจสิ่งนี้จะเปลี่ยนวิธีที่คุณทำงาน จูงใจลูกน้อง และใช้ชีวิตของคุณไปอย่างสิ้นเชิง วันนี้เราจะเจาะลึกกฎ 4 ข้อของแรงขับภายใน ตามแนวคิดของพิงค์ที่จะปลดล็อกพลังทวีที่ทำให้คุณรักงาน สร้างนวัตกรรม และประสบความสำเร็จกว่าเดิม100เท่า โดยไม่จำเป็นต้องรอเงินเดือนขึ้นอีกต่อไป ทฤษฎี การล้มเหลวของรางวัลแบบถ้าแล้ว ก่อนที่เราจะเข้าสู่ 4 กฎนั้น คุณต้องเข้าใจว่าทำไมระบบรางวัลแบบ if then ถ้าแล้วถึงเป็นกับดักทางจิตวิทยา รางวัลแบบ if then เช่น ถ้าคุณทำยอดขายได้ แล้วคุณจะได้โบนัส ทำงานได้ดีสำหรับงานที่ใช้กลไกง่ายๆ ซ้ำๆ ที่ไม่ต้องใช้ความคิด แต่งานในโลกยุคใหม่ ส่วนใหญ่ต้องใช้การคิดเชิงวิเคราะห์ การสร้างความสัมพันธ์ และการทดลองที่ไม่แน่นอน งานวิจัยทางจิตวิทยาพบว่า รางวัลภายนอกเหล่านี้มีผลข้างเคียงที่อันตราย 3 ประการ ทำลายแรงขับภายใน เมื่อคุณเริ่มทำสิ่งที่คุณชอบเพื่อเงิน สมองจะเปลี่ยนสถานะจากเล่นเป็นงาน และคุณจะหยุดทำสิ่งนั้นเมื่อรางวัลหายไป ลดความคิดสร้างสรรค์ คุณจะมุ่งเน้นไปที่การทำงานตามเป้าหมายแบบแคบๆ เพื่อให้ได้รางวัลเท่านั้น ไม่กล้าทดลอง และไม่มองหาวิธีแก้ปัญหาใหม่ๆ สนับสนุนพฤติกรรมที่ผิดศีลธรรม เมื่อเงินเป็นแรงจูงใจสูงสุด คุณอาจเลือกที่จะโกง ตัดขั้นตอน หรือทำสิ่งที่เป็นอันตรายในระยะยาว เพื่อให้ได้รางวัลในระยะสั้น แรงขับภายใน Intrinsic Motivation นั้นทำงานแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง มันคือการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพราะมันท้าทาย สนุก และมีความหมายในตัวมันเอง และนี่คือกุญแจสู่การปลดล็อกพลังทวีของคุณ กฎ 4 ข้อของแรงขับภายใน The AMP Framework plus Flow 1. กฎของอำนาจในการกำหนดทิศทางชีวิต Autonomy กฎข้อแรก Autonomy หรืออำนาจในการกำหนดทิศทางชีวิตของตนเอง คือแรงขับภายในที่ทนผลาญที่สุด มนุษย์ไม่ต้องการให้ใครมาควบคุม เราต้องการควบคุมงาน เวลา ทีม และเทคนิคที่เราใช้ในการบรรลุเป้าหมายของเราเอง คนส่วนใหญ่ลาออกจากงาน ไม่ใช่เพราะเงินเดือนน้อย แต่เพราะพวกเขาถูกควบคุมมากเกินไป การประยุกต์ใช้ในชีวิตคุณเอง จงหาพื้นที่ที่คุณสามารถตัดสินใจได้เอง100%ถ้าคุณไม่สามารถควบคุมงานได้ทั้งหมด จงควบคุมวิธีที่คุณทำงาน เช่น การเลือกเวลาทำงาน การเลือกวิธีแก้ปัญหา ถ้าคุณเป็นผู้นำทีม จงมอบหมายอำนาจในการตัดสินใจให้กับสมาชิกในทีมอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ให้สิทธิ์ในการทำงานแบบจำกัด การให้ Autonomy ทำให้เกิดความรู้สึกเป็นเจ้าของ ownership ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงที่เงินซื้อไม่ได้ การรับผิดชอบในความล้มเหลว ก็เป็นการแสดง Autonomy อย่างหนึ่ง ซึ่งทำให้คุณสามารถปรับปรุงและพัฒนาตัวเองได้เต็มที่ 2. กฎของการเป็นผู้เชี่ยวชาญตลอดชีวิต Mastery กฎข้อที่ 2 Mastery หรือความปรารถนาที่จะพัฒนาทักษะในเรื่องที่มีความหมายอย่างต่อเนื่อง คือแรงจูงใจที่ไม่อาจปฏิเสธได้ Mastery คือการรู้ว่าคุณไม่มีทางสมบูรณ์แบบได้เลย แต่คุณต้องทุ่มเททุกวันเพื่อพัฒนาทักษะของคุณให้ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน นี่คือสิ่งที่ทำให้ศิลปิน นักกีฬา และนักวิทยาศาสตร์ ยังคงทำงานหนักต่อไป แม้จะบรรลุความสำเร็จทางการเงินแล้ว การประยุกต์ใช้ จงจัดสรรเวลาในแต่ละสัปดาห์ เพื่อการฝึกฝนที่ไม่เกี่ยวกับงานหลักในทันที เช่น ถ้าคุณเป็นนักการตลาด จงใช้เวลา 10%ในการเรียนรู้ทักษะการเขียนโค้ดพื้นฐาน นี่ไม่ใช่การทำงาน แต่คือการลงทุนในมูลค่าตลาดของตัวเองในระยะยาว Mastery สร้างความท้าทายที่เหมาะสม งานที่ยากพอที่จะกระตุ้น แต่ไม่ยากเกินไปจนท้อแท้ ความก้าวหน้าที่เกิดขึ้นทุกวันจากการฝึกฝนนี่แหละ คือรางวัลภายในที่ยิ่งใหญ่กว่าโบนัสสิ้นปี 3. กฎแห่งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าตนเอง Purpose กฎข้อที่ 3 Purpose หรือความรู้สึกว่าชีวิตและงานของคุณรับใช้เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าตนเอง คือพลังขับเคลื่อนที่สร้างความทุ่มเทอย่างถึงที่สุด มนุษย์ต้องการรู้สึกว่าชีวิตมีความหมาย เมื่อเราเข้าใจว่างานของเราไม่ได้ทำเพื่อแค่เงินเดือน แต่ทำเพื่อสร้างความแตกต่างให้กับลูกค้า สังคม หรือเพื่อแก้ไขปัญหาที่ยิ่งใหญ่ของโลก ความทุ่มเทจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล การประยุกต์ใช้ ไม่ว่างานของคุณจะธรรมดาแค่ไหน จงเชื่อมโยงมันเข้ากับผลกระทบเชิงบวกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณสร้างได้ ถ้าคุณเป็นนักบัญชี คุณไม่ได้แค่ทำบัญชี แต่คุณกำลังสร้างความชัดเจน และเสถียรภาพทางการเงิน ที่ช่วยให้บริษัทอยู่รอดและจ้างพนักงานได้ต่อไป การค้นหา Purpose ไม่ได้หมายถึงการลาออกไปช่วยเหลือโลก แต่หมายถึงการปรับเปลี่ยนกรอบความคิดในการมองงานปัจจุบันของคุณ Purpose คือสิ่งที่ทำให้คุณทำงานได้แม้ในวันที่รางวัลภายนอกไม่ปรากฏ 4. กฎแห่งการเข้าถึงสภาวะลื่นไหล The Rule of Flow กฎข้อที่ 4 Flow State หรือสภาวะลื่นไหล คือจุดสูงสุดของแรงขับภายใน ที่ซึ่ง Autonomy Mastery และ Purpose มารวมกัน Flow State เป็นทฤษฎีที่ค้นพบโดยนักจิตวิทยา มิฮาลี ชิกเซนมิทยาลี มันคือสภาวะที่คุณจมดิ่งอยู่กับงานอย่างสมบูรณ์ จนลืมเวลา ลืมความหิว และลืมความกังวลส่วนตัว นี่คือสภาวะที่การเรียนรู้ การสร้างสรรค์ และประสิทธิภาพของคุณอยู่ในระดับสูงสุด การประยุกต์ใช้ คุณต้องออกแบบงานของคุณให้มีความท้าทายที่เหมาะสมกับทักษะของคุณอย่างต่อเนื่อง หากงานง่ายเกินไป คุณจะเบื่อหน่าย หากยากเกินไป คุณจะวิตกกังวล จงตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนในแต่ละวัน กำจัดสิ่งรบกวนภายนอก โทรศัพท์ การแจ้งเตือน และให้ความสำคัญกับการทำงานต่อเนื่อง Deep Work โดยไม่ถูกขัดจังหวะ การเข้าถึง Flow State เป็นประจำ คือการสร้างรางวัลภายในที่ทรงพลังที่สุดที่คุณสามารถมอบให้ตัวเองได้ นี่คือกฎ 4 ข้อของแรงขับภายใน ที่จะปลดปล่อยคุณจากการพึ่งพารางวัลภายนอก จงหยุดจูงใจตัวเองด้วยเงินหรือคำชม เพราะนั่นคือเชื้อเพลิงที่หมดเร็ว จงมุ่งเป้าไปที่ Autonomy Mastery และ Purpose เพื่อสร้างแรงขับเคลื่อนที่ยั่งยืนและไร้ขีดจำกัด จงเป็นผู้สร้างแรงจูงใจที่ยิ่งใหญ่ของตัวคุณเอง คอมเมนต์บอกเราว่า คุณจะเริ่มมอบ Autonomy ให้กับตัวเองในส่วนไหนของงานคุณเป็นอันดับแรก เราจะมาเจอกันใหม่ใน Deep Dive ครั้งหน้า กด subscribe ช่อง Life Will Change 365 เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจ และเปลี่ยนชีวิตทีละก้าวตลอด 365 วันครับ สวัสดีครับ